สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยทุกคน และพี่น้องชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ วันนี้ แม่หมอก็จะมาตรวจดูดวงชะตา ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งเป็นเดือน สงกรานต์เป็นเดือนที่เราจะต้องชุ่มฉ่ำ มีความเย็นสบายเป็นปีใหม่ของไทยเอาละวันนี้ที่จะมาพูดดูดวงชะตาวันนี้จะพูดเกี่ยวกับ ผู้ที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ ราศีเมถุนนี่ก็คือหมายความว่าผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก มิถุนายน จนไปถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ อันนี้เราจะอิงแค่วันที่เกิดเท่านั้น เราจะไม่ทำนายตามลัคนาตกฟากนะคะอันนี้เราจะดูดวงชะตา จากไพ่ยิปซีนะคะเราดูจากไพ่ยิปซีนี้ จะใช้ไพ่ยิปซีในการทำนาย จะทายตามวันที่เกิดเท่านั้นนะคะจะไม่ทายตามเกิดเวลาไหนเวลาไหนเวลาตกฟากอันนี้จะไม่ไม่เกี่ยวเลยนะคะ จะทำนายโดยอาศัยการมีซิกเซนส์อาศัยจากครูบาอาจารย์ได้ช่วยเหลือได้มีพลังจิต มีการสื่อสารกันนะคะ โอเค สำหรับ เดือนเมษายนนี้ ชาวราศีเมถุนนะคะ สภาพทั่วๆไปในเดือนเมษาแล้วนี่ ดวงชะตาจะโดดเด่นแห่งความรักนะคะ นั่นก็หมายความว่า คนที่ยังเป็นโสดยังไม่มีคู่ มันก็จะมีความรักเข้ามามากมายเลยมีความรักเข้ามาหรือคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็จะมีคนมารักมาชอบมาจีบทั้งๆที่รู้ว่าเรามีคู่อยู่แล้ว นี่คือดวงโดดเด่นในเดือนเมษาสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านการงานนะคะการงานสำหรับ ชาวราศี เมถุนการงานในเดือนเมษายนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีการเงินคล่องตัวดี การเงินคล่องตัวดีในการงานหมายความว่า การงานดีเด่นมากน้อยเพียงใด การเงินก็ดีเด่นมากไปเรื่อยๆนะ ทีนี้การเงินเงินสร้างงานงานสร้างเงินโอเค ทีนี้มันก็ดีก็จริงอยู่นะคะ แต่ชาวราศีเมถุนดวงมันจะมีปัญหานิดหนึ่งมันมีปัญหาค่อนข้างติดขัดในการเงินหมายความว่า สิ่งหนึ่งที่เป็นทุกข์ของชาวราศีเมถุนในการเงินมันมีทั้งสุขและทุกข์นั่นแหละ ทุกข์ก็คือยังเป็นช่วงที่เราต้องหมุนเงิน นะ ต้องจับแพะชนแกะมันถึงจะ ได้สร้างเงินสร้างทองให้กับเราได้ดี ถึงแม้ว่าการเงินดีแต่มันต้องหมุนเงินนะคะการหมุนเงินจะนำพาให้เรานี้ ได้ประสบความสำเร็จในการเงินดีเพียงแต่ว่าตัวเรานี้ต้องอดทนในการรอคอย อดทนในการรอคอยคอยเงินจากจุดไหนจุดไหน เราก็ต้องอดทนไปก่อนนะคะต้องอดทนอย่าใจร้อน เพราะจริงๆแล้วชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนเมษายนนี้ โดยสภาพจิตใจแล้วเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างว่าอารมณ์ร้อนอยู่สักหน่อยใจร้อนอยากได้อะไรดั่งใจดั่งหวังอยากได้ทันทีทันใดอะไรประมาณนี้หากอะไรไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังไม่ได้ทันทีท่วงทันที่เราต้องการ จะหงุดหงิดจะเป็นอารมณ์จะอารมณ์เสียง่ายๆนะคะนี่คืออารมณ์ของคนเม ราศีเมถุนในเดือนเมษายนเพราะฉะนั้นเราต้องอดทน ใจเย็นๆเข้าไว้นะคะเพราะอย่างไงเสียก็ตาม มันก็ ยังไม่มีปัญหาการเงินหรอกเพียงแต่อดทนเท่านั้นเองนะคะ เราต้องหมุนเงินไปก่อนแต่ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านแห่งความรัก ตะกี้ก็พูดเกริ่นๆไปแล้วว่า ในเดือนเมษายนนี้ชาวราศีเมถุนเนี้ย จะมีคนจะมีเสน่หามากจะมีผู้คนมารักใคร่มาหลงไหล นะทั้งคนโสดและคนที่มีคู่ก็มีคนมาจีบ มากมายเลย ทีนี้ว่าความรักของคนที่มีคู่ ในคู่ของเราเนี่ยรู้สึกว่า คนราศีมังเอ้ยโทษทีราศีเมถุนนี้จะไม่ค่อยถูกอกถูกใจกับคู่ครองของตนนัก รู้สึกบางครั้งมันเซ็งๆกับคู่ครองน่ะคือบางทีพูดจาอะไรกันก็ คนหนึ่งพูดไปซ้ายคนหนึ่งพูดไปขวา ทัศนคติสวนทางกัน ค่อนข้างว่า เครียดอยู่กับคู่ครองเหมือนกันแหละ แต่แต่ ถึงแม้ว่าเราจะเครียดตึงเครียดเศร้ากับคู่ครองของเราเองแต่ก็ยังมี <laughs> ก็ยังมีนอกลู่นอกทางมาเข้ามาอยู่เหมือนกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามสำหรับคนมีคู่ถึงแม้ว่า หากจะมีใครมารักมาชอบเอาความรักมาแทรกเราก็รักก็คือรักแต่อย่าไปได้เป็นจีรังยั่งยืนอะไรกับรักที่มาแทรก นะเพราะยังไงก็ตามเราต้องประคับประคองชีวิตคู่ของเราไปให้มันได้ดีนะคะ นี่เรามาดูความรักของคนโสดใน เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่มีคู่นะคะ อ๋อยิ้มได้เลย ยิ้มรับความรักได้เลย ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเลยแหละ สำหรับคนมีคู่ในเดือนเมษายนนี่ราศีเมถุนเนี่ย เขาเรียกว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม สวยงามจริงๆ ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคอันใดอันใดเลย มีความรักมากมาย มาให้เลือกมากมายเลยแหละ ในเดือน เมษายนค่ะ ใครเข้ามาแล้วมารักก็คือมาบอกรักเป็นเรื่องเป็นราวเป็นจริงเป็นจัง นะ ไม่ได้มาหลอกลวงอะไร นะ ตัวเรานี่เปรียบเสมือนเป็นรจนาด้วยซ้ำค่ะ อ่า มันมีหลากหลายความรักเข้ามา ต้อง เหวี่ยงพวงมาลัยตามหาตัวจริง มันมากมายนะคะ โอเค สำหรับความรักในเดือนมิ- มิถุนายน อ่า แต่ว่าให้ระวังในช่วงสิ้นเดือนเมษาไปถึงต้นเดือนพฤษภานะคะ คนราศีเมถุนจะมีปัญหาขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ให้ระมัด ให้ระมัดระวังคำพูดคำจาด้วยนะคะ ให้ระวัง ช่วงสิ้นเดือนเมษาไปถึงต้นเดือนพฤษภา มันอาจจะมีปัญหาทะเลาะกับคนนั้น หรือคนนั้นเขม่นกับเรา เราเขม่นคนนั้น ให้ระวังนะคะ ทีนี้สำหรับชาวราศีเมถุน เมถุนในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงชะตาก็จบเพียงแค่นี้ อันนี้เราตรวจเฉพาะเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่านั้นนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับเดือนอื่น เฉพาะเดือนเมษาปีใหม่ของไทย ก็ขอให้ทุกคนเดือนนี้ รดน้ำดำหัวให้สนุกสนานนะคะ ไปขอพรผู้หลักผู้ใหญ่แล้วจะโชคดี